การที่เรามีภาวะหยุดหายใจขณะหลับทำให้เรานอนไม่มีคุณภาพหลับๆตื่นๆก็อาจจะกระตุ้นทำให้เกิดภาวะไหลตายได้นะคะ อันนี้เป็นโรคที่เกิดจากร่างกายเนี่ยขาดสารสื่อประสาทตัวหนึ่งซึ่งกระตุ้นให้เราตื่นเรียกว่าโอเร็กซินหรือไฮโปเครตินนะคะเป็นโรคทางพันธุกรรมคือเกิดมาเขาก็เป็นแบบนั้นนะคะซึ่งพบประมาณ1ใน 3,000 นะคะกลุ่มคนไข้กลุ่มนี้จะมีอาการง่วงนอนมากผิดปกตินอกจากอาการง่วงนอนผิดปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยประกอบไปด้วยอาการผีอำนะคะมีอาการเรื่องของการเห็นภาพหลอนหรือได้ยินสิ่งต่างๆใกล้ๆเวลานอนหรือกำลังจะตื่นนอนนะคะเขาอาจจะมีเรื่องของการนอนไม่ดีเขาเรียก sleep fragmentation คือมีหลับๆตื่นๆบ่อยระหว่างคืนแล้วก็สุดท้ายเขาอาจจะมีอาการผลอยคือพวกนี้เวลาตื่นเต้นตกใจดีใจเนี่ยจะเสียแรงกล้ามเนื้อแล้วก็ล้มลงได้นะอันนี้จะเป็นเรื่องของโรคลมหลับนะคะ ภาวะหยุดหายใจขณะหลับกับโรคไหลตายนี่เป็นคนละโรคกันนะคะโรคไหลตายเนี่ยเป็นการที่หัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรงและจะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ส่วนใหญ่พบในผู้ชายคนเอเชียอายุค่อนข้างน้อยในขณะที่ภาวะหยุดหายใจขณะหลับดังที่กล่าวไปนะคะมันเกิดจากการอุดกั้นของทางเดินหายใจส่วนต้นแต่ว่าการที่เรามีภาวะหยุดหายใจขณะหลับทำให้เรานอนไม่มีคุณภาพหลับๆตื่นๆก็อาจจะกระตุ้นทำให้เกิดภาวะไหลตายได้นะคะ ภาวะขากระตุกจากการนอนหลับนะคะจริงๆเขายังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนนะคะส่วนใหญ่ต้องหาก่อนว่ามีโรคอื่นๆร่วมด้วยเช่นโรคภาวะหยุดหายใจขณะหลับอันนี้จะกระตุ้นให้คนไข้ขากระตุกได้พอรักษาภาวะหยุดหายใจขณะหลับหลายคนขากระตุกดีขึ้นนะคะต้องหาอย่างอื่นๆเช่นคนมีการใช้ยาหรือเปล่ายาซึมเศร้าบางตัวจะกระตุ้นให้มีโรคของขากระตุกเพิ่มขึ้นนะคะแล้วสุดท้ายก็คือตัวโรคเองเนี่ยมีคนพบว่าอาจจะเกี่ยวกับการที่มีธาตุเหล็กในสมองลดลงนะคะมีระดับของโดพามีนลดลงนะคะทำให้การรักษาเนี่ยถ้าจำเป็นต้องรักษาเนี่ยจะใช้ยาคล้ายๆยากลุ่มที่รักษาโรคพาร์กินสันคือเป็นกลุ่มที่ไปเพิ่มโดพามีนนะคะนอกจากการที่เราจะต้องเช็คธาตุเหล็กด้วยว่าถ้าธาตุเหล็กต่ำก็จะมีการให้ธาตุเหล็กไปด้วยคนไข้กลุ่มนี้ก็จะมีอาการลักษณะที่ว่าหลับๆตื่นๆบ่อยระหว่างคืนหรือถ้ามีคู่นอนก็จะบอกว่าคนนี้มีการเตะขาเยอะระหว่างคืนเป็นต้นค่ะ อย่างเช่นที่นี่นะคะที่จุฬานะคะศูนย์นิทราเวชที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะเราก็ตรวจโรคความผิดปกติจากการนอนหลับทุกโรคนะคะก็สามารถมารับการรักษาได้นะคะก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะที่ 02-649-4037 นะคะหรือที่ sleepcenterchula.org ค่ะแล้วก็ถ้าสนใจว่าจะติดต่อไปดัง center อื่นๆนะคะก็สามารถติดต่อที่สมาคมโรคจากการหลับแห่งประเทศไทยได้ซึ่งก็เป็นสมาคมซึ่งรวบรวมโรงพยาบาลต่างๆที่มาทำงานร่วมกันก็อาจจะติดต่อผ่านทางสมาคมได้เช่นกันนะคะ